สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับส้มแขกกันนะคะ เรามาดูกันซิว่าประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของส้มแขกเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับส้มแขกกันก่อนเนาะ ส้มแขกเนี่ยเขาเรียกกันทั่วๆไปเขาจะเรียกว่าส้มควาย นะ ส้มมะอัน ส้มมะวน มะขามแขก ชะมวงช้างเนาะ เป็นไม้ยืนต้น เป็นวงเดียวกับมังคุด หรือว่าพวกชะมวงเป็นต้นเนาะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียแล้วก็ศรีลังกาเนาะ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยนิยมปลูกกันมากทางภาคใต้นะคะ ต้นส้มแขกเนี่ยเป็นลักษณะของต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มนะ กว้างแล้วก็สูงประมาณ 5-14 เมตรนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ลักษณะของเปลือกเนี่ย เปลือกของต้นเนี่ย เป็นต้นอ่อนเนาะ แล้วก็จะมี ถ้าต้นอ่อนๆเนี่ยก็จะมีสีเขียว แต่พอเราแก่แล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลอมดำเนาะ เมื่อลำต้นเนี่ย เป็นแผลเนาะ ก็จะมียางเนี่ยสีเหลืองๆออกมา ใบส้มแขกเนี่ยก็จะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ มีตรงข้าม เป็นคู่ๆไปนะ ใบใหญ่ผิวเรียบเป็นมัน ใบอ่อนเนี่ยมีสีน้ำตาลอมแดงนะ คราวนี้มาดูกันซิว่าสรรพคุณของส้มแขกเนาะเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อ 1 ส้มแขกช่วยในเรื่อง เกี่ยวกับอาการไอนะ ข้อ 2 ส้มแขกเป็นยาขับเสมหะ ข้อ 3 ผลแก่นำมาใช้เป็น ชา ลดความดันได้หรือจะใช้ดอกก็ได้ ข้อ 4 ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยในการใช้ดอกตัวผู้ ต้มน้ำนะ ต้มน้ำดื่ม เติมครั้งสองครั้งแล้วใส่ดอกประมาณ 3 ดอกนะต่อ 1 ลิตร โดยไม่ต้องทิ้งดอกที่ต้มในแต่ละครั้งแล้วก็นำมาดื่มนะ ข้อ 5 ใช้เป็นยาสมุนไพรช่วยในการฟอกเลือด ข้อ 6 ใช้ทำเป็นยาแก้กระษัย ด้วยการนำมาตากแห้งแล้วก็ต้ม กับน้ำผสมกับรากมังคุดแล้วก็ราก จูบูนะ ข้อ 7 ตำรายาพื้นบ้านเนาะใช้ส้มแขกเนี่ย ทำเป็นยาบรรเทาอาการปวดท้องในสตรีมีครรภ์ ข้อ 8 ส้มแขกมีสรรพคุณใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ ข้อ 9 ใบส้มแขกนำมารับประทานช่วย แก้ท้องผูก ข้อ 10 มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ข้อ 11 รากใช้เป็นยารักษานิ่วด้วยการนำมาตากแห้งแล้วก็ต้มในน้ำผสมกับรากมังคุดแล้วก็รากจูบู ข้อ 12 ผลส้มแขกมีสรรพคุณช่วยลดความอยากอาหาร ความรู้สึกหิวอาหาร ข้อ 13 ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญของอาหาร ข้อ 14 ช่วยดักจับแป้งแล้วก็ไขมันจากอาหารที่รับประทานเข้าไป ข้อ 15 สารสกัดจากส้มแขกช่วยทำให้ลำไส้เกิดการเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว ทำให้ขับไขมันออกมา ข้อ 16 ส้มแขกช่วยลดน้ำหนัก เนื่องจากผลส้มแขกเนี่ยมีกรดไฮโดรซีติก ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดน้ำหนักและก็ช่วยลดไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายด้วย ข้อ 17 มีคุณสมบัติสกัดกั้นการเปลี่ยนแปลงของคาร์โบไฮเดรต ก็คือการอาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมัน ซึ่งมาสะสมตามร่างกาย แต่จะนำไปเป็นพลังงานให้ร่างกายเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยไม่อ่อนเพลีย ข้อ 18 ส้มแขกช่วยลดความอ้วน ช่วยกระตุ้นไม่ให้ดึงเอาไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงาน ทำให้ไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยลดน้อยลง ซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยมีน้ำหนักลดลงอย่างช้าๆประมาณ 1 กิโลกรัมภายใน 3-4 สัปดาห์เนาะ คราวนี้ประโยชน์เนาะ ประโยชน์ของส้มแขกข้อ 1 ใบแก่นำมาทำชาได้ แต่ว่าจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะ ข้อ 2 ใบอ่อนของส้มแขกเนี่ยใช้รองปลานึ่งนะ ข้อ 3 ประโยชน์ของส้มแขกผลสดเนี่ยใช้ในการแกงส้ม ประโยชน์ของส้มแขกผลใช้ในการปรุงอาหารได้ด้วย แล้วก็นำมาผ่าเป็นชิ้นเล็กๆ เอาเยื่อแล้วก็เมล็ดออก แล้วก็นำมาตากแห้ง จากนั้นก็นำมาปรุงอาหารให้มีรสเปรี้ยว เช่นแกงส้ม แกงเลียง ต้มปลา ต้มเนื้อ แกงส้ม หรือว่าใช้นำไปเป็นน้ำแกงขนมจีนเป็นต้น หรือจะใช้แทนผลก็ได้นะ รสเปรี้ยวก็จะให้ผลรสเปรี้ยวเช่นกันนะ มีการใช้ใบแก่ของส้มแขกเนี่ยมาผสมกับยางพาราเนาะ เพื่อทำปฏิกิริยาทำให้ยางพาราเนี่ยแข็งตัวได้เร็วขึ้นนะอันนี้ก็คือข้อมูลนะของตัวส้มแขกนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่มาของข้อมูลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ